3 ขั้นตอนที่จะเปลี่ยนคุณจากนักขายมือสมัครเล่นเป็นนักขายเงินล้าน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักขายของออนไลน์หรือเป็นเจ้าของธุรกิจมือใหม่ ทักษะในการขายเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าคุณขายไม่เป็นมันก็จบถูกไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าคนที่ขายของได้เป็นนักขายเงินล้านเนี่ยเขามีอะไรที่เหมือนกัน สิ่งที่เหมือนกันสำหรับนักขายเงินล้านไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนก็ตามนะ ทุกคนมีขั้นตอนมีระบบที่เขาทำตามทุกครั้งเวลาเขาเจอผู้มุ่งหวัง เพื่อที่เขาจะได้สร้างผลลัพธ์แบบสม่ำเสมอได้ แต่นักขายมือสมัครเล่นสินะเวลาเจอลูกค้าทำอะไรฮะหวังว่าครั้งนี้จะโชคดีภาวนาเหอะขอให้ขายได้ เพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนตัวเองจากนักขายมือสมัครเล่น ไปเป็นนักขายมืออาชีพหรือนักขายเงินล้าน คุณต้องพัฒนาขั้นตอนหรือระบบในการพูดคุยกับลูกค้า เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมแบบสม่ำเสมอ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพูดถึง 3 ขั้นตอนที่จะเปลี่ยนคุณจากนักขายมือสมัครเล่น เป็นนักขายเงินล้าน ขั้นตอนที่ 1 ครับ connect with your customer ก็คือการเชื่อมต่อกับลูกค้า นักขายมือสมัครเล่นสิ่งที่เขาทำผิดพลาดคืออะไรครับ เวลาเจอลูกค้าเกิดอารมณ์ตื่นเต้น อยากจะนำเสนอสินค้าว่า โอ้โห ฟีเจอร์กับ benefit สินค้าตัวนี้มีอะไรบ้าง เจ๋งยังไง จะช่วยลูกค้าได้ยังไงนะทั้งๆที่คุณยังไม่ connect กับลูกค้าเลยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าคุณจะนำเสนอดีแค่ไหนนะ ถ้าคุณยังไม่ connect กับลูกค้าเนี่ยผมบอกได้เลยว่า การนำเสนอของคุณนั้นไม่มีประโยชน์เลย ลูกค้าจะซื้อจากคนที่เขารู้สึกว่าเขามี connection ด้วย รู้สึกว่าเขาไว้ใจ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาแรก และตลอดในการนำเสนอเลยนะ คุณต้องสามารถสร้าง connection กับลูกค้าได้ วิธีการสร้าง connection กับลูกค้าทำยังไงได้บ้าง เวลาคุณเจอผู้มุ่งหวังเดินเข้ามาในร้านเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญคืออย่าไปมองเขาเป็นตัวเลข อย่าไปมองเขาเป็นยอดขาย สิ่งที่ผมอยากให้คุณทำก็คือ มองผู้มุ่งหวังของคุณ มองลูกค้าของคุณเป็นเพื่อนของคุณ เวลาคุณมองเพื่อน อารมณ์ข้างในมันจะเปลี่ยนแปลง สายตาของคุณ รอยยิ้มของคุณ ร่างกายของคุณจะเป็นมิตร เวลาคุณเดินเข้าหาลูกค้าเนี่ย ลูกค้าจะสามารถสัมผัสสิ่งนี้ได้ และคำพูดคุณจะพูดออกมาแบบจริงใจอ่ะนึกออกไหมฮะ มันจะสามารถสร้าง connection กับผู้มุ่งหวังคุณได้ และนี่คือวิธีการสร้าง connection แบบออฟไลน์ และหลายคนเขียนเข้ามาถามว่า Coach Natt จะสร้าง connection แบบออนไลน์ยังไง ลูกค้าส่งคำถามเข้ามาถาม ราคาคือเท่าไหร่ อยากจะได้ข้อมูลสินค้า คนส่วนมากเนี่ยครับก็อาจจะแบบพึ่งพวกแชทบอทนะครับซึ่งพวกนั้นโอเคนะ ถ้าสินค้าของคุณราคาไม่สูงมาก แต่ถ้าเกิดคุณเนี้ยคุณกำลังขายสินค้าราคาสูง ระดับหลายพันระดับหมื่น คุณต้องสามารถสร้าง connection ได้ วิธีง่ายๆที่ผมจะแนะนำขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็คือแนะนำชื่อตัวเองฮะให้ลูกค้ารู้ว่าเขากำลังคุยกับใครอยู่ แค่คุณได้แนะนำชื่อของตัวเอง อย่างเช่น ผมสมศักดิ์ครับ ยินดีที่รู้จักมีอะไรให้ผมช่วยบ้าง แค่คุณตอบแค่นี้นะครับ ลูกค้าจะแบบประทับใจในตัวคุณมาก แล้วผมการันตีเลยนะว่ายอดขายของคุณจะเติบโตแน่นอน ขั้นตอนที่ 2 understand your customer ทำความเข้าใจลูกค้า ถ้าวันนี้คุณนำเสนอสินค้าเนี่ยที่ไม่เข้าใจนะฮะว่าลูกค้าต้องการอะไร ไม่เข้าใจปัญหาของลูกค้า สิ่งที่คุณนำเสนอจะไม่มีความหมายกับลูกค้าเลยถูกไหม เพราะฉะนั้นนะครับถามคำถามครับว่าลูกค้าต้องการสินค้าประเภทไหนนำไปใช้อะไรนำไปแก้ปัญหาเรื่องอะไร มีอะไรเป็นที่เป็นข้อมูลพิเศษนะครับหรือฟังก์ชันพิเศษ หรือการออกแบบพิเศษที่ลูกค้าต้องการบ้าง เวลาคุณถามคำถามพวกนี้สิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ตั้งใจฟัง ถ้าคุณถามไปไม่ฟังเลย แล้วก็นำเสนอสินค้าของคุณคำถามพวกนี้ไม่มีประโยชน์ ขั้นตอนที่ 3 คือ solve their needs solve their problems แก้ไขปัญหาของเขานะครับตอบโจทย์ความต้องการของเขา ด้วยการคัดเลือกสินค้าที่ตรงตามความต้องการของลูกค้า และช่วยแก้ไขปัญหาของลูกค้าได้ สมมตินะครับว่าวันนี้ลูกค้าเดินเข้ามาซื้อมือถือ และสิ่งที่เขาต้องการคือเรื่องของกล้อง เขาต้องการกล้องเซลฟี่ที่ถ่ายวิดีโอออกมาแล้วแบบดูสวยเลย และคุณมีมือถือเครื่องหนึ่งที่อยากจะนำเสนอลูกค้า สิ่งที่คุณต้องทำอะไรครับ ก็พูดถึงฟังก์ชันของกล้อง ว่ากล้องตัวนี้มันดียังไงทำให้ลูกค้าถ่ายรูปออกมาไลฟ์ออกมาทำให้ดูหน้าตาดีหน้าใส เวลาลูกค้าได้ยินแบบนี้เขาจะรู้สึกยังไงครับ โอ้โห สินค้าตัวนี้มัน work สำหรับเขา แต่ข้อควรระวังก็คือว่าอย่าให้ข้อมูลมากเกินไป เพราะเวลาคุณให้ข้อมูลลูกค้ามากเกินไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ลูกค้าจะงง และมีความรู้สึกว่าสินค้าตัวนี้ไม่เหมาะกับเขา และนี่ก็คือ 3 ขั้นตอนครับที่จะเปลี่ยนคุณจากมือขายสมัครเล่น เป็นมือขายมืออาชีพ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือ connect with your customer เชื่อมต่อความสัมพันธ์กับลูกค้าให้ได้ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือ understand your customer ทำความเข้าใจความต้องการของเขาปัญหาของเขาและอันที่ 3 คือ solve their needs solve their problem ช่วยแก้ไขปัญหาของเขา ช่วยตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ผมเชื่อมั่นนะครับ ถ้าคุณใช้ 3 ขั้นตอนนี้ทุกๆ ครั้งที่คุณเจอผู้มุ่งหวัง และลูกค้ารายใหม่ ยอดขายคุณเติบโตแน่นอน ผมอยากจะได้ยินจากคุณนะครับ ช่วยคอมเมนต์ข้างล่างด้วยว่าใน 3 ขั้นตอนนี้ขั้นตอนไหนที่คุณชอบมาก หรือต้องการปรับปรุงมากที่สุด ถ้าวันนี้คุณต้องการพัฒนาทักษะในการขายและสร้างยอดขายของคุณให้เติบโต 5 เท่า อย่าลืมกดไลค์และกด follow คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับสำหรับวันนี้ Dare to dreams and dare to make your dreams come true กล้าที่จะฝันและกล้าทำความฝันของคุณให้เป็นจริง เจอกันในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
คนที่เป็นนักสู้ ผู้ชนะของชีวิต จะไม่มีคำว่าข้ออ้าง และสำคัญที่สุด ไม่มีคำว่ายอมแพ้ ไม่มีความว่ายอมแพ้ ถ้าตราบใดที่เราไม่ยอมแพ้กับชีวิตและเป้าหมายที่เรามี เราต้องเป็นผู้ชนะ ใช่ไม่ใช่